คุณผู้ชมครับเจ้าสัวหม่าชักจะเหิมเกริมใหญ่แล้วนะครับบุกประชิดตัวเจ้าสัวซ่งอารมณ์แบบจะไปซัดหน้าเขาแล้วว่าอีกนิดเดียวเลยครับอีกนิดเดียวจริงๆแต่ก็เป็นเจ้าสัวหม่าเองที่ต้องเงิบกลับไปเพราะหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดไม่เป็นอย่างที่เขาฝันมันผิดแผนไปหมดครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพล่าสุดที่ช่องวัน31ส่งมาให้ดินนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตระกูลซ่งนั่นแหละเจ้าสัวซ่งมีการเรียกสมาชิกสมาคมห้ามังกรเข้ามาประชุมร่วมกันทั้งหมดเลยนะสถานการณ์ตึงเครียดมากแล้วไม่ได้มีแค่ผู้นำซึ่งตอนนี้เหลือแค่4ตระกูลมีบรรดาเมีย นะครับลูกๆแล้วก็คนงานบางส่วนเข้ามาอยู่ในจุดที่เกิดเหตุนี้ด้วยเนื่องจากว่ามันตึงเครียดจริงๆมีการปะทะโต้เถียงกันระหว่างเจ้าสัวซ่งกับเจ้าสัวหม่าคือการเรียกมาในรอบนี้เนี่ยเจ้าสัวซ่งตั้งใจว่าเขาจะชี้แจงแถลงข่าวเกี่ยวกับไอ้ข่าวความไม่ดีนะครับที่มันส่งผลกับตระกูลซ่งที่มันแพร่ออกไปเนี่ยโดยเฉพาะการตายของอาตง ความขัดแย้งภายใน ชี้แจงให้ชัดเลยเอาใครสงสัยอะไรจะได้ไม่ต้องไปพูดกันอีกจะได้ไปสื่อสารกันให้รู้เรื่องเพื่อให้เขาก็ยังอยู่ในตำแหน่งได้อย่างแบบโปร่งใสบริสุทธิ์และก็สวยงามแต่อย่างที่เราทราบกันว่าเจ้าสัวหม่าแกตั้งใจมางัดไงคือการที่ไปเรียกตำรวจและคนอื่นมาช่วยกันตรวจสอบศพอาตง นะครับจับตาดูตระกูลซ่งมันเป็นเหตุให้เจ้าสัวซ่งเนี่ยเขาไม่พอใจอยู่แล้วครับแล้วมันเป็นครั้งเดียวเลยนะเป็นครั้งแรกที่แบบเฮ้ยมันมีช่องทางในการโจมตีมากขนาดนี้เขากะจะงัดเอาเจ้าสัวซ่งลงอ่ะต้องปลดเลยอ่ะ เขาก็เลยจัดเต็มเขาไม่ยอมปรากฏว่าไอ้การโต้เถียงไปมาเนี่ยเจ้าสัวซ่งเนี่ยเขารู้สึกแปลกๆเขาจับพิรุธได้ว่าเฮ้ยไอ้การที่อาม่าเนี่ยเจ้าสัวหม่าเนี่ยเข้ามาวุ่นวายมาพัวพันเกี่ยวกับตระกูลซ่งมาตรวจสอบเนี่ย เป็นเพราะอยากจะโค่นตระกูลหรือเปล่าอยากขึ้นเป็นหัวหน้าสมาคมหรือเปล่าอยู่เบื้องหลังการปล่อยข่าวหรือเปล่าหรือมีผลประโยชน์บางอย่าง หรืออาจจะมีประเด็นอื่นซึ่งเจ้าสัวซ่งเขาสัมผัสได้เขาจับพิรุธได้เลย ปรากฏว่าเจ้าสัวหม่าครับแกก็ทำหน้านิ่งไปก่อนแล้วแกก็บอกว่าพี่อย่ามาตัดสินนะไอ้เรื่องที่ไม่มีหลักฐานดูท่าทางเขานี่ ไม่มีหลักฐานอย่ามาตัดสินเพราะมันจะกระทบกับความสัมพันธ์ของเรานี่ก็ฉลาดนะเอาเรื่องความสัมพันธ์มาเป็นเกราะป้องกันทั้งที่จริงๆเนี่ยเจ้าสัวหม่าก็ไม่มีความจริงใจอยู่แล้วตั้งแต่แรกครับคุณผู้ชม ต้องยอมรับว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ มันดุเดือดมากแล้วอย่างที่ทราบกันอีกว่าเจ้าสัวหม่าแกเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่แล้วอ่ะ แกก็พร้อมที่จะปะทะมันเป็นโอกาสครั้งสำคัญน่ะในขณะที่เจ้าสัวซ่ง แกก็เป็นคนที่เดือดง่ายครับขึ้นง่ายคือพูดจาไม่เข้าหูไม่เป็นไปอย่างที่แกคิดแกก็เดือดแล้วแกเป็นคนพูดแรงพูดตรงมากๆโต้กันไปโต้กันมามันหนักหน่วงถึงขั้นที่เจ้าสัวหม่าเนี่ย เข้ามาประชิดตัวเจ้าสัวซ่งครับอารมณ์แบบอย่างที่ดินบอกจะไปซัดเขาแล้วว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแต่ด้วยความเป็นแบบ หัวหน้าสมาคมห้ามังกรไงแกก็ยังมีบารมีแกก็มีลูกน้องอีกเยอะที่อยู่ตรงนั้นน่ะไม่มีใครยอมหรอกแล้วมือแกไวเจ้าสัวซ่งอ่ะแกเอาไม้เท้าที่แกถืออยู่อย่างนี้เลย หยุด หยุดหยุดนะอามาเจ้าสัวหม่านี่คือโอ้โหแบบแกก็เดือดแล้วอะเดือดกำหมัดอะแกแบบ แกเก็บอาการอยู่เหมือนกันครับคุณผู้ชม นี่เป็นรอยร้าวครั้งสำคัญครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนับตั้งแต่ผู้นำตระกูลเดินทางจากจีนเข้ามาทำการค้าขายในไทยนะครับนี่มันเป็นครั้งแบบสำคัญมากๆตอนนี้เจ้าสัวหม่าเนี่ย นะครับก็เปิดศึกชัดเจนเจ้าสัวซ่งก็รู้แล้วว่าเจ้าสัวหม่าเนี่ยจากที่พอรู้ข่าวมาบ้าง แต่ครั้งนี้มันชัดที่สุดแล้วว่าคิดไม่ดีละคิดไม่ดีฉะนั้นแกก็ต้องทำทุกวิถีทางอ่ะเพื่อรักษาอำนาจแล้วต้องรีบถ่ายโอนอำนาจไปสู่เทียนในขณะที่เจ้าสัวหม่าก็จะโจมตีทุกวิถีทางอีกเช่นเดียวกันนะครับเราน่าจะได้เห็นการประสานงานจากจิวและส่งจิวเข้ามาในการสืบเรื่องราวของตระกูลซ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นจิวเนี่ยเข้ามาสู่ตระกูลซ่งละเดี๋ยวเรารอติดตามในรายละเอียดนะครับว่าในละครจะมีการนำเสนอในส่วนนี้ยังไงครับและต้องยอมรับนะครับว่าการตายของอาตงซึ่งมีนายแม่กับอาเจียอยู่เบื้องหลังเหตุเพราะไปรู้ความลับต้วนซิ่วก็ต้องถูกจัดการแล้วก็มีการจัดฉากสร้างเรื่องเหมือนว่าแบบขโมยเงินแล้วก็ไปหนีออกไปแล้วไปจมน้ำตายเองแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยนะมันเพราะเรื่องความลับต้วนซิ่ว และการที่ คุณนายจันเนี่ยออกไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าสัวหม่าเนี่ยมันเป็น2ประเด็นสำคัญเลยนะที่เปิดทางเหมือนเรือที่อยู่ดีๆเนี่ย รั่ว เพราะคุณนายจันนี่แหละ ไปบอกเจ้าสัวหม่ามันเหมือนเป็นการแบบชักศึกเข้าบ้านอย่างชัดเจนแล้วประเมินคิดน้อยไปครับคือแกคิดแค่จะจัดการแบบในแม่ยังไงให้ลูกยางขึ้นมานู่นนี่นั่นแต่จริงภาพใหญ่อะไอคนนอกอย่างเจ้าสัวหม่ามันรออยู่แล้วครับมันรอทุบอยู่แล้วอย่างที่เราเห็นเลย ไม่ได้จริงใจเลยเขาไม่ได้ช่วยอาจารย์เลย เขาต้องการที่จะช่วยคนที่มีผลประโยชน์และโค่นตระกูลซ่งโค่นหัวหน้าสมาคมห้ามังกรแล้วก่อนหน้านี้อ่ะมันชัดมากตอนที่ประชุมครั้งแรกที่เราติดตามกันอ่ะ แกเป็นคนที่เจ้าสัวหม่าเนี่ยดูแลธุรกิจเกี่ยวกับโรงสีข้าวเกี่ยวกับข้าวเนะเจ้าสัวจางดูแลเกี่ยวกับสินค้าเกษตรนำเข้าส่งออก ตอนที่เปิดมาก็คุยกันดีครับเพราะว่าจะมีการประชุมเรื่องการนำเข้าธุรกิจกาแฟว่าใครจะเป็นคนดูปรากฏว่าไอ้เจ้าสัวหม่าเนี่ยคิดว่าเฮ้ยฉันเนี่ยแหละเหมาะสมคิดคนเดียวนะในขณะที่ทุกเสียงเลยอ่ะมองว่าเจ้าสัวจางแล้วเจ้าสัวซ่งก็ตัดสินใจว่าเจ้าสัวจางเอาไปดูแล เจ้าสัวหม่าก็เลยแฉเลยครับ เตรียมมาแล้วทั้งจดหมายรักแล้วก็นายพจน์ที่เป็นคนรักของเจ้าสัวจางเอามาแฉเลยมันหมายความว่ายังไงคุยยิ้มแย้มต่อหน้าต่อตาดีๆปรากฏพอไม่ได้ตำแหน่ง ดูแลธุรกิจกาแฟก็มาแฉเรื่องนี้เลยมันชัดมากว่าแกพร้อมที่จะหักหลังครับนี่มันร้ายจริงๆครับ เจ้าสัวหม่าเนี่ยร้ายจริงๆแล้วหลังจากนี้เชื่อว่าเจ้าสัวซ่งก็จะระมัดระวังมากยิ่งขึ้นแต่มันก็แน่ชัดแล้วว่ารอยแตกร้าวที่เกิดขึ้นมันประสานไม่ติดแน่นอนและอาจจะนำไปสู่การล่มสลายของตระกูลซ่งเลยครับคุณผู้ชมจับตาดูหลังจากนี้ครับคุณผู้ชมว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาจะสู้เขาจะทำกันยังไงรวมทั้ง ถ้ามีการใช้จิวเข้ามานะครับ จิวก็กำลังมีความสัมพันธ์กับเทียนที่มันพัฒนาขึ้น แล้วจะเอายังไงล่ะนี่มันเป็นอุปสรรคสำคัญที่หูใหญ่โตมาก อย่าพลาดครับดินชวนดูสดกับละครคุณชายทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นทางช่องวัน 31 แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกดูสดทางทีวีก็สามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันได้ทางแอป oneD นะครับแล้วพอละครจบเนี่ยเขาก็ลงให้ดูย้อนหลังทันทีที่แอป oneD เป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวด้วยโหลดฟรีดูฟรีคุณผู้ชมไปโหลดมาติดเครื่องไว้แล้วหรือยังครับถ้ายังนะครับแนะนำเลยครับคุณผู้ชมถ้าเป็นแฟนละครช่องวันอย่าพลาดครับคุณผู้ชมและถ้าคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครนะครับเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของตระกูลซ่งและสมาคมห้ามังกรแบบรวดเร็วทุกเรื่องราวทันเหตุการณ์ทุกความเคลื่อนไหวนะครับก็ต้องติดตามกับดินทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดที่จะมาเจอกันทุกครั้งเมื่อมีความเคลื่อนไหวครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับเราพบกันครั้งหน้าวันนี้ดินสวัสดีครับ